จะกล่าวข้อประกาศกองนิสีสวัสดิ์รุนกำดัดแปลวเปล่า นี่ว่าแววสี เกิดตนาตานขึ้นตาจีประโลกีมันมากวน นี่มันมายั่วหัวใจ นอนกลางดึกดึกตึงกองมาซ่องสามสิ่งยิ่งเออยิ่งซอกไม่ไหว ไม่รู้ใจใจไหน ท่านทั้งสองมันตูนเลือมันตูนเสื้อฉันในนี่พี่นี่ ท่านทั้งสองมันพองเลือขึ้นตื่นตัวฉันไหนไม่มีใครเป็นเจ้าของ มันยิงพองขึ้นมาแรง นอนกลางคืนดุกดิกลาปิกสายคว้าคำลอกฟ้าแหล่ลอง กระเต้าตั้งสองมันยังแข็ง เกิดโลกีตาลาขึ้นในตาแดงแดงละนี่ นอนตาแกงกว่าไม้ นึกตึงใจกูเจยโอแดกเศร้าเศร้าแนวนี้ ตาลมา น้องไม่กลัว พอนักสาวสาวแนวนี้น้องไม่กลัวถึงนักกว่านัวนักกว่าควาย สามนอนายมันไป เพราะการกินละขนม การกินขนม และการชมการเชยน้องไม่เคยที่จะเชยกับชาย เด็กสาวสาว ตาหนาวหนาวเสียหลักและจูแก้มหลักพิษหลักอยากหา อย่าทำตัวอย่าจัวกับใจเชื่อไม่ได้นะ อย่าทำตัวอย่าจัวกับใจเชื่อไม่ได้นะแค่จะทุกวัน อยู่ไกลใจบอกว่ารักเจอผักรักกับปลอบจอบวัน สวยจริงงามชอบเป้ากอดกลางวันเดินกลางคืนนาคมคืนจำเรา มองเนินก็น่ารัก มองนี้ก็น่ารักสามนอนตักให้กูรักเขา หนาวกายเหมือนจะตายเหล่าเว้ายิ่งจากวาวก็เหมือนก้าวไม้แก่ ช่วยตัวเองน้องพ่อช่วยได้น้องพ่อพลินน้องกลัววิลกลัวแวง ยกเลิกเสียตีเซอร์รังเอานิ้วชี้แยงเหมือนแกล้งตุกให้มันลุกเปล่าเปล่า ตามใจตัวกับผู้ ใดกิจบวชที่ยอมีขึ้นเนา น้องเป็นสาวเบาเบาดูเบาแต่จานเงากับมิตับรอยใจเมื่อเจ้าเจ้าสาวจะสั่ง เมื่อเจ้าเจ้าสาวจะสั่ง พี่สนมคะ แม่เอ้ยว่าปลื้อราคาองค์ยิ่งพกากลองล่ะคะ อาองค์ยิ่งพกากลองนี่ก็เป็นบุตรก้อง เสด็จพ่อไปนวงเลยไปนางงทองแห่งนครตันตกุระล่ะคะ ใช่แล้วค่ะสนมค่ะ พี่สนมคะ ใช่ล่ะคะ น้องอยากจะทราบค่ะเรื่องการมีแฟนน่ะมันดีไหมดีเลยค่ะเออดีมากค่ะแต่ว่าผู้ชายทุกวันเชื่อไม่ค่อยได้ค่ะเออ ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะครับพอมันควันเราล่ะรวดหมากมันทิ้งล่ะคะ ผู้ชายก็พอได้เนียงนักที่นี่ค่ะพอเนียงนักที่ละปลามปนเนียงปลามปนเนียงปลามปนโดยเฉพาะวัยรุ่นละในยุคไม่ค่อยได้เลยค่ะ ยิ่งเด็กนักเรียนนี่เด็กนักเรียนเป็นจะหมาตัวจันนึ่งขนาดโมโหกันเหยียดตูดเรวิตายแล้วล่ะคะ แล้วโรยปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดล่ะคะ พี่สนมเคยมีแฟนเหรอคะเคยมีค่ะเสียตัวครั้งแรกนี่เสียตัวให้กับหนาต้มค่ะ หนังปฐมเนี่ยแหละค่ะแหมนแล้วค่ะเออนั่งมาต้มน่ะจีบก้านจีบปลือพี่น้องเออลองเล่ตะกาจีบเอาจีบเอาว่าน้องนี่สวยเหมือนลูปิต้าโจรวะ เมื่อนางงามจักรวาลสวยเหมือนปุ๋ย พอเดินไปข้างโรงนั่งวิกดาวนี่พอว่าน้องบนว่าอยากกินแอปเปิ้ลนะต้มสื่อแอปเปิ้ลในซิปร่องลูกค่ะหนังปฐมเนี่ยแหละค่ะขาเขาเจ้าจู้เลยค่ะนะต้มนี่ค่ะ ซื้อแอปเปิ้ลให้กินเลยค่ะ วันนั้นพอพาชาติเดินเข้าปากซอยแกซอยบ่ออ้างค่ะมาเอาชาติมันโดดจัดมาทีเดียวควันมาหักตามสิบร่องเซ่ค่ะ มาตายเลยค่ะหนังปฐมเนี่ยแหละค่ะแต่อันเลยค่ะเออพอมามาควันเราเลวได้นั่งต้มนี่ค่ะ ทำไมล่ะคะพอฟันเลวพอว่าจ้านอยากกินแอปเปิ้ลเนี่ยไปซื้อนู่นลูกไหว้ลิงมาให้กินร่องพ่วงค่ะ ปล้างพลเปลี่ยนนิดไรค่ะวันนั้นพอเดินก้าวถอยพอมาเอ้าเขาโดดเลยค่ะโดดเตะมาไม่โดดเตะจ้านแล้วว่าเดินหลากเกียร์มาเอ้าค่ะวะ เล่แกแกตั้มนะ แล้วแม่โอ้ยเวทหน้าค่ะเนี้ยปลำจังปลำกับจ้านปลำจีบตั้งเด็กแต่ว่าขึ้นเด็กกันจะไม่ยอมดอก พอพี่สนมไม่ยอมเลยครับไม่ยอมปลำปลื้อปลื้อปลำมาขาดปลำอย่างแรกนี้ เอ๊ะจ้านคณะที่ปลำเนี่ยปลำเมื่องานเนี่ยเมื่องานวัฒนธรรมภาคภาคใต้บ้านเรานี่แหละปลำป่าจ้านชวนไปกลางล่างศาลาประชาคมนั่งต้มมันซาดิสหรอกค่ะ ที่คอมเนี่ยเหรอซาดิสค่ะซาดิสค่ะ ไอ้เมลโอ้ยแกแกตั้มจ้านพอมาตึ้งปลักจ้านทันทีให้ลมลงทันทีพอจ้านลมลงนอนให้ปุ๊บคลอมบนทันทีเลยค่ะรวดเร็วอย่างนั้นเนี่ยแหละค่ะเร็วมากค่ะพอคลอมบนจ้านจ้านไม่บายใจแล้วทีนั้นจ้านขวาไม้ได้ดูนหนึ่งค่ะ เอาตีหัวหนังปฐมเลยไม้เอามานู่นค่ะ ทำไมล่ะคะมานอนให้มันเต็มทีแล้วคะ พอปันนั้นพอจ้านเอาไม้มาตึ้งนู่นหัวแล้วนั่งมาต้มปลุบขึ้นมาครอมจ้านเลยค่ะพอกรุบขึ้นมาครอมฉันทีบไปเลยครับเออฉันพลักออกไปทันทีเลยครับพลักออกไปหนังมาถมก็ล้มไม่ล้มค่ะแต่ว่าตีนฉันเกลียวเอวไปค่ะ ทำไมทำอย่างนั้นล่ะไม่ฉันก็อยากให้รู้ว่ามันพันปลื้อล่ะคะ พอชักก็มาเลวแมว นั่งบาต้มนี่เนื้อว่าคนอื่นคนใดทั้งหมดในโลกนี้ค่ะนั่งบาต้มไม่ได้ฟังมุก ทำไมล่ะคะเขาคว้างลูกสนุกเรียกว่าคว้างลูกดำเจ็ดเต็มร่องกาวะปะนันวะ หมาต้านแม่เอ้ยหัวมงแล้วนะทีเดียวมันบอกไปใจล่ะคะเนี่ยตามมาตังวันนั้นอยู่ตังบันนี้จันป้อมอยู่บันนี้บอกได้หรอ ไปไม่โรดเร็ว เราก็อย่าไปหาผู้ชายที่เจ้าชู้สิคะไม่ได้ค่ะแม่โอ้ยคนเจ้าชู้นี่แหละหญิงดีมีรสชาติค่ะ พี่สนมคะวันนี้เป็นวันอาทิตย์ค่ะเป็นวันอาทิตย์เป็นวันอาทิตย์ค่ะ เป็นวันอาทิตย์พี่สนมรู้ไหมว่าเราต้องไปไหนเราต้องไปชมดอกไม้เลยค่ะงั้นวันนี้เตรียมตัวสิคะอ่ะพร้อมแล้วล่ะคะ หยิบกันซองแล้วมาซองแก้มยำยิ้มแย้มเห็นฟันเปล่า ฟันน้องก้าวเป็นเงา ปลาดปลาดตาน้องแดงจ้าตาน้ำมามันตาชาตินานี้ ซองแก้มแบบตาผู้ใจ ผู้ยิ่งในกายเข้า ป้าตุ่มตันมันตันแต่งปลายมันแดงขึ้นเบาๆนี่ปีนี้ ตึงเจ้าเสื้อปิด แล้วมันก็ไม่มิดตา สองกลางร่างร่างสาวเออมาดันเสื้อจันนอกนางเดินออกจากปลางใน พอนางฟังใจปรารถนา ตัดเวลาพระบิดรและมารดาแล้วเดินชมพันมาลา ไอ้ละกาปาดอ เดี๋ยวกัน เดินชมพันมาลา พันบุพานาตาแบก จำปาแขกกระดังงา น้องจำแต่พันกาลง น้องชมแต่พันกาลง ดอกลำดวนมันอ้อมหอมวน ห้อมจริงน้อพยอมดอง มันอ้อมส่งละกระจาย ไปตัวตั้งใจนะพานา ไปตัวตั้งใจนะพานา ชะนีนางปลายไม้ เสียงร้องไห้เรียกพัว เจ้ามันชั่วชายเก้ารัง ใจเขาแลมาเงิน ใจ ก็แลบ้างเออ มัวชมจนเพลินตา ละการในป่าละป่าเนิน นางชมเดินดอกไม้ สุดแสนสบายใจ ว่าสุดแสนสบายใจ ปากกากองดารุณี ในวันนี้สบายจิต ไม่เคยคิดเรื่องความทุกข์ ทั้งสนุกใจใหญ่ ว่าจังสนุกใจใหญ่ เดินก้าวในละพนา ก้าวในป่าพงไพร จะตั้งใหญ่ปากกากอง เอ้ยบ้ามาตั้งสองมา ตั้งสองนาง